สุขใจก็ผ่านไปหนึ่งวัน ทุกข์ใจก็ผ่านไปหนึ่งวัน ขรุขระหรือราบรื่นก็ผ่านไปหนึ่งวัน หัวเราะหรือร้องไห้ก็ผ่านไปอีกหนึ่งวัน ผ่านได้หรือไม่ได้ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม แต่อยู่ที่สภาพจิตใจ ยกจิตเหนือทุกข์ ทุกสภาพก็ผ่านได้ เส้นทางที่อยู่ใต้เท้าเรา ไม่จำเป็นต้องเดินไป ดูสีหน้าของคนอื่นไป ความสุขที่อยู่ในมือเรา ไม่จำเป็นต้องอาศัยสายตาใคร ยืนยันว่านั่นคือความสุข สองความผิดพลาดอันใหญ่หลวงในชีวิตของคนเรา 1. ใช้ชีวิตให้คนอื่นดู 2. ดูคนอื่นใช้ชีวิต ทองพูดกับดินว่า เธอนี่ดูไม่มีสง่าราศีเอาเสียเลย ดูฉันสิ สว่างไสว ใครๆก็ต้องการ เธอมีค่าเท่าฉันไหม ดินส่ายหัว แล้วพูดขึ้นว่า แต่ฉันให้กำเนิดดอกไม้ ให้กำเนิดผลไม้ ให้กำเนิดหญ้า ให้กำเนิดต้นไม้ ให้กำเนิดสรรพสิ่ง เธอทำอย่างฉันได้ไหมล่ะ ทองได้ฟังจึงนั่งเงียบ ความหมายของชีวิต ไม่ได้อยู่ที่มีค่าแค่ไหน แต่อยู่ที่สร้างคุณค่า ก่อเกิดได้มากกว่าแค่นั้น และเมื่อเราได้เรียนรู้คนมากๆเข้า เราจะรู้ได้ว่า ไม่ใช่ทุกคนที่จะเหมาะกับเรา ไม่ใช่ทุกคนที่จะคู่ควรกับเรา ที่จะอยู่ในชีวิตเรา ไม่ใช่ทุกคนที่ดี อย่างที่เราเห็น และไม่ใช่ทุกคนที่เป็นอย่างที่เราคิด จงอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินคน จงอย่าใช้เวลาเรียนรู้กันไป ไม่มีใครได้หรือเสียอะไรตลอดไป เพราะไม่มีใครหรือสิ่งไหนคงอยู่ตลอดไปโดยไม่สูญสิ้น ขอเพียงให้เรารู้จักความพอดี รู้จักเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งที่เรามีอยู่ ให้มีความสุข คนที่มองโลกในแง่ดี ไม่ว่าจะมีเรื่องทุกข์ใจ เพียงแต่เขามองความทุกข์ด้วยความเข้าใจ และอยู่กับมันให้ได้ TAKREANG Channel ขออวยพรทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ขอให้มีหัวใจที่เต็มพลัง ที่จะก้าวต่อไปสู่วันใหม่ที่สดใส เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ